วรโชติและหมายเลข 5 อัธพล อุปทุมครับ from Thailand
ครับสำหรับการแข่งขันใน รุ่นนี้นะครับ เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกฟิตเนสชายรุ่นทั่วไปรอบหมุน4ทิศนะครับ เพื่อพิจารณารูปร่างนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ ยืนท่าเตรียมหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ รอบหมุน4ทิศเพื่อพิจารณารูปร่างนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ ขวา หัน ขวาหัน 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 ครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติครับ